จับใส่ขวดเลย อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่อีกตัวหนึ่ง น้องนาส่องยายหน่อย ส่องเออ
ไหนไอ้หยองสอแถวนี้ดิ เฮ้ยจิ้งจก
เรียกน้องไอ้หยองเลยเหรอ อะ
ไหนจิ้งจ
ไอ้คนไม่หยอง
ก
นู่นจิ้งจก
ไหน
เฮ้ยใจจิ้งจกเนี่ย
<laughs> มันนอนอยู่ จิ้งจก
อันเนี้ยอ่อน
ไม่ได้
หัว
อ่อน
นอนอ่ะ
ผงกจะกินแมลง นี่ค่ะตัวใหญ่
อุ๊ยเป้งนั่นหล่นแล้วอุ้ยนู่นตุ๊บอุ้ยนู่นนู่นนู่น
อู้ตายลูก นี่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  ยายจับเอง นี่ค่ะอุ้ยแมงแมงไอ้นั่นเข้าตา
ยังเมา
แมงนูน
บินชน
มา เฮ้ยเกาะขาคนเต็มเลยเดี๋ยวนี่อะไร
ไม่ใช่แมงเม่า
แมงเม่า ใส่ขวดค่ะ อืม
ตัวมีตัว เนี่ยพี่นาวเนี่ยอีกตัว
รวมด้วยช่วยกัน
เนี่ยเนี่ย หน้านู่น
เอ้าเมื่อกี้เราก็หาแล้วอ่ะมันเพิ่งบินมาแน่เลย
เอ้าขยายจากต้นอื่นนะครับย้ายไปย้ายมาอยู่นี่แหละ
ต้นเดิมๆอ่ะ
แม่ไม่หกแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะคืนนี้จะพาจับแมงเม่านะคะกับแมงกินนูน
กินเหรอ
ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เขาเรียกแมงกินนูนหรือจินนูนก็ไม่รู้ค่ะ
แมงกีนูน
ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย ในสวนยางค่ำคืนนี้ค่ะ ที่ ตำบลขุนซ่องอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีค่ะ ไหนแมงอะไร
มัน
เดี๋ยว
อุ้ยเอากระมังไปเลยไหมลูก ถังอะ
แมงอันนี้
เทใส่นี้ก่อนอะ ฮะ แมงกินนูน
โหจริงด้วยแมงเม่า
แมงเม่าก็มาเนี่ย
เฮ้ยอย่าปิดแสง
นี่คือตัวอะไรที่บินอยู่อะ
เม่าอุ้ย
เนี่ย
จะได้ไหมอะ
เนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะ
ทำไมไม่เอาไฟฉายอะ
ไม่ตรงนี้มีตรงปลายตัวนึง
เต่า
ไหน
อันนี้มีตรงปลายตัวนึง
อุ้ยมืด
เอาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีแต่แมงเม่าอะ
บินหมดก่อน
ไหนลูก
มีจับแมงเม่า
อ๋อ
โอ๊ย
<laughs>
เจ็บมาก
แมงเม่าพันติดติดตะข่ายอยู่บนหัว
เออ
เหรอ
เอาตะข่ายมาดักไว้เนี่ยตะข่ายหัวหยองหยอง
ไหนดูดิ นี่หัวคนนะคะ <laughs> ได้ เออแมงเม่า พวกเรานี่หาหาทำอะไรกันวะ นี่ไง
ไปเลยอีแมว
เอานี่มันอยู่ตรงนี้เอาไม่ใช่ใบเน่า
ใบเน่า
นี่ไง ยายก็เห็น
เนี่ย
ไหน อีกคนข้างล่างเห็นคนข้างบนไม่เห็น
เออนั่นแหละที่ไป
ไม่ถึงเลย
เห็นดูสองตัวนะ เห็นดูสอง
สูงเนาะ เออเนี่ย เนี่ยตรงตรงปลายไป
จะพอได้กินไหมลูก <laughs>
ไปอีกแล้วเหมือนไฟสาดไปหามันมันก็
ตามเข้าไปค่ะ แมงเม่าเต็มเลย รอยายด้วย ไฟฉายยายสว่างมากเลยนะ แมงเม่าบินตามไฟอ่ะแบบเยอะอะ อะไรลูก หุย หุย เหรอ ตัวอะไรอย่าเพิ่งให้อาดูก่อน เฮ้ยแมงเม่าเต็มลูกกระตาตกหลุมฮะ
นี่นี่ มันผสมพันธุ์กันอยู่ด้วย
ไหน เหรอ
นี่
ใช่เหรอกินได้เหรอ
ไม่รู้
กินได้ไหม
ตัวมันใหญ่ขนาด
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆค่ะ
แมงอะไรวะ
แมงชอ
ใช่แมงกีนูนหรือเปล่า
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไหมอ่ะ สีมันไม่เห็น
มันมีงวงช้างด้วยอ่ะแมงช้าง ปากมันยาว
อาส่องไป อาส่องมันสะท้อนไปปะ
เหรอ ตัวอะไรอ่ะ
ทางไหนห่าง
มันจะก็
เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่องข้างหลังดิ
ๆนี่นี่เดี๋ยว
มันกำลังผสมพันธุ์กันอยู่
ไหนอาไง
ตัวอะไรอ่ะ
แมงอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไปอย่างนี้เนาะ
คนคนหาเป็นก็ไม่เจอ
เออ คนหาเป็นอยู่ไหนวะ
คนหาเป็นอยู่ไหน
โอ้
คนหาเป็นอยู่นู่นแสงลิบๆนู่นค่ะ
เนี่ยมันอยู่ข้างบน
โอ้ย
อันนี้มันคือตัวอะไร
เฮ้ยตรงนี้ก็มี ไหนฮะ
แต่ว่าอันเนี้ยใช่เนี่ย ใช่ไหมนู่นน่ะ ข้างบนสองตัวน่ะ
ไหน
เนี่ย ใช่ไหม
อืม ใช่
นะตรงนี้ก็มี
แต่มันมีไม่กี่ตัว
มันผสมพันธุ์อยู่
อ่าเห่ากันเองไงอะ
นู่นอยู่นู่น
ไหนลูก
เห็นไหมเนี่ยมันตัวใหญ่มันใช่ปะอยู่ตรงนี้
เอา ถ่ายไม่ทัน
ใช่หรือเปล่า
พวกไข่ดีเลยแหละ
เออนี่อีกตัวหนึ่ง
รอ สองตัวเลยลูก
สองตัวแม่
สองตัวนะเออตก
อุ้ยตก
ตกไปตัวหนึ่ง ตกแล้วหายไหม
นี่
เฮ้ยโขมหลบไป
นี่นี่นี่ดำดำ
ผมอยากมาเป็นนางเอก
ไหนไหน
กลัวมันกัด
อะไรลูก
แม่ก็ไม่กล้าจับ
ว้ายน้องจับ น้องจับมา
มีอีกไหม
แล้วปิดไฟฉายไว้ทำไมอะลูก นี้ต้นอะไรอะพ่อเอามาลงไว้เหรอ
กระถินนรงค์
เหรอ
ตรงนู้นก็มีแล้วทำไมเราอุ้ยหล่นตุ้มตุ้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
เออวิธีหาเขาเขย่าไม่ใช่เหรอ
เขย่าเมื่อกี้ ไม่ทันเลย มองไม่ทัน เมื่อกี้เราไปเขย่าต้นนู้นใหม่อีก
เขย่าแล้วค่ะเริ่มรู้วิธีหาแล้วไม่รู้เขาหากันยังไง <laughs> โอ้โอ้โอ้หนามบาด
ไม่มีคนมาส่องให้อะ
แล้วไฟฉายเราไปไหนอะ <laughs> เขายึดของเราไปแล้ว มีไหม <laughs> เดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์ อุทานได้
ทำไมวะ เก็บลูกเก็บโอ้โหกว่าจะได้แต่ละตัว
ไหนวะ โอ๊ย
ไหนล่ะหนูจับไม่ค่อยเป็นอะแต่มันหายไปละ
พี่ก็มาเป็นเพื่อนตลอด
เอานี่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 
เรามันทำไมถึง
จับนูน
จับแมงกีนูน
เพื่อนบ้านถามค่ะ ไหนไหน
เอาจับสิ ไม่เคยจับไม่เคยเห็นมันอ่ะ จ้ะโอ๊ะตก
โอ้ย
อุ้ยมันบินไปแล้ว
อย่าโยกกันดิ
เอาเหรอ
ที่บ้านน่าจะจับยังไม่เสร็จนะ เฮ้ยบน
อุ้ย
ต้องต้องเขย่าให้มันหล่นเลยปวด
ยะ บนนู บนนู
นู่นน่ะมันอยู่บนยอดโอ้โหเพียบเลยอ่ะ
เขย่าสิยะรออะไรล่ะ
เออเขย่าไหม
ใคร ตัว
ตัวเล็ก
อุ้ยเขาเขย่าแล้วเดี๋ยวไปดูหล่นปะ
ไหนอ่ะ
มันบินลูกมันบินหนูมันบินหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
เออใช่
โอ้ยเร็วๆจับนะ นี่มืออา
เจอแล้ว
ใช่ มันแล้วมันเหมือนเม็ดก้อนหินเลยเนาะ มองก็ยากทีนี้
เราจะต้องกินเขานะในเมื่อเราหาแล้วอะ
นู่นน่ะมันอยู่ตรงปลายนู้นก็มี
จับแล้วมันตกนี่ค่ะ ได้มาตัวหนึ่ง
เอ้าเอ้ายังไม่ได้จับมันตกแล้ว
อุ้ย
มันบินแล้วยังลูก
ถ้าต้นไม้พ่อหักนี่โดนแน่เลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานก่อน
ไอ้นี่ก็ต้นนูไหม
หนูส่องที่ต้นไม้ให้ยายก่อน เออ เนี่ย เต็มเลยนะเมื่อกี้เป็นสิบอะ
แม่ไปต้นนู้นไหม
ไหน
ต้นเล็กอ่ะ
มันอยู่
อู้หนอนหนอนสีม่วงนะคะเห็นไหมคะ โอ้
หลับอยู่
มันหลับ
อะไรเนี่ยฮะ เจออีกแล้ว
เจออะไร
นี่ตรงนี้
ไม่มีด้วย
เออ โอ้โหอันนู้นก็สูงไป
เจออีกตัวหนึ่ง
มันจะบินไหม
โอ้ตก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 
อะไรอ่ะ
เขาจมูก
<laughs> แมงเม่าบินเข้าจมูก
เราหาแต่ต้นเล็กๆเพราะเราไม่มีปัญญาจับต้นใหญ่ คืนนี้พาจับ แมงกินูนนะคะ กับเอ่อ แมงเม่าค่ะ
โอ้โอ้ยตกตกตก โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะคั่ว ใช่ไหม หรือคืนนี้
ตรงนี้
ไหน
มันกำลังจะดีดนี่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 มันกำลังแสบตาเห็นไหม
เออ
มันเอามือปัดแสบตาอยู่แสบตาอยู่ เห็นเห็นไหมเห็นไหม
เห็นเห็นแต่ว่านี่ไง ตั๊กแตนค่ะ ตั๊กแตนกลางคืน
ใช่เหรอ
มันก็
ไม่รู้จัก
ไม่มีแมงเม่าเลยเพราะมีตั๊กแตน
ไม่ใช่แมงเม่า
หาต้น
<laughs> ไปกันแล้วค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่ในสวนยางค่ะ กลับบ้านกันแล้ว <laughs> ได้นิดหน่อย นี่ค่ะ ได้มาแล้ว
แม่หมดแล้ว
แล้วก็นี่นะคะ แมงเม่า ไม่รู้กินยังไง พี่เอาไปทำอะไรกิน
ตาไปเล่นฟรีไฟ
ฮะ คั่วเหรอ
คั่ว
แล้วก็ตำน้ำพริก คั่วกินเฉยๆ
คั่วกินเล่นก็ได้
เหรอ นี่คนอยากกิน น้องนา น้องนาคะ สวัสดีค่ะ นี่คนไปช่วยจับเมื่อกี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ